นั่นก็คือสาวแอฟทักษอ่อนและพิติกเดชดาพอในละครวนิดานั่นเองค่ะทันทีที่ภาพทีเซอร์ตัวอย่างละครวนิดายิงออกอากาศครั้งแรกในรายการสีสันบนเทิงสดก็มี SMS จากแฟนคลับ b i กและแอฟ,ฟระดมกรี๊ดเข้ามาไม่หยุดค่ะเรียกว่าฟีดแบ็กแรงตั้งแต่ยังไม่ลงจอ ต้องบอกว่าผู้จัดพิดาหัไทยรัฐจับคู่มาได้อย่างเหมาะสมที่สุดพระเอกติ๊จษตดาพรกับภาพการเป็นทหารหลสกุใจสาวส่วนนางเอกแอฟทักษอรก็เปลี่ยนเป็นแก่นซเ,เซนียวแสนซุนสุดดื้อเป็นครั้งแรกค่ะและทั้งคู่ก็ยังต้องเรียนพิเศษเพื่อมาแสดงในเรื่องนี้กันมากมายหลายวิชาค่ะทั้งขีม่ม้าเต้นลีลาติเทนนิสรำชุยชายสีไวโอลินรับรองว่าจะโชว์ความสง่างามประทะทั้งคารมทั้งฝีมือให้ได้ดูกันสมกัน รอคอยเลยล่ะคะ่ะรับเรื่องนี้นะครับมันเป็นสไตล์ย้อนยุะค,ครับปีอะไรคะเป็นนิพพอ,อ,อะไรคะเอ่อนสองสอะไรคะสองสี่เก้าเก้าครับค่ก็อยากให้ชมฉากสวยๆอย,อย่างนี้กันนะคะในเรื่องวันนี้ไดนนะ้มีฉากสวยๆให้ชมกันมากมายเลยลก็ยังมีวิวสวยๆให้ดูกันก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี